ความสัมพันธ์ไม่ได้เริ่มต้นมาจากการที่ไปจีบมาก่อนนะคะ เริ่มจากความเป็นเพื่อนกันก่อน ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ไปก็มีค่ะ ถูก แต่แต่ต้องพูดก่อนว่า ดม ดมแค่อยากรักษาเพื่อนก่อนอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะแบบซุนนู่นนี่นั่น ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
เหม่อทั้งคู่เลย
เมอร์เหรอ โอเค เมดเมอร์ ซื้อเค้กมายังเมดเมอร์อ่ะ ซื้อเค้กก่อน
หนูซื้อหนูซื้อมาแล้ว
เอาแล้วเป่าเค้กเดียวกันเหรอ อ่ะหนูถือก็ได้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูถือก็ได้ เดี๋ยวไปกดเงินให้น้องก่อน
เอา
เออ
เท่าไหร่ดีวันนี้ให้ลูกสาว ต้องดูสภาพการเงินก่อน โดมก็คล้ายโดมิโนเหมือนกันนะ คือ คือโดมอ่ะมัน มันคล้ายโดมิโนแค่อย่างเดียวครับ คือ mindset ว่าแบบประมาณว่าทำดีได้ ดีได้ ดีได้ได้ดีกลับอะทำดีมาทำดีกลับ แค่นั้นเอง ทำดีได้ดีอะอารมณ์ประมาณนั้นอะเออ เหมือนกันแค่นั้น แต่ว่าเรื่องบื้อความรู้สึกมันไม่ใช่ โดมไม่ใช่อย่างนั้น แค่แบบขอแค่เป็นความรู้สึกที่แบบ แสดงจากคนจริงๆอะไอ้เฮียไม่ใช่แบบ จากแบบไอ้เฮียโกพูดดูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นอะอันนั้นตัดออก ไม่เกี่ยวกัน เอาแบบที่ตัวละครมันเสือกมา ไม่ใช่แม่งไปดูต๊อกต๊อกมาแล้วมาพูดอ่ะ เออ รอติดตาม story ของทุกคนต่อไปนะคะ ทุกอย่างไม่แน่ไม่นอน โอเค ดูให้สนุก เพราะว่าตัวตัวผมเองผมก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไร มี story อะไรเข้ามาก็รับได้หมด กูกลัวอย่างเดียวแก๊งกูจะซวยด้วยแค่นั้นเอง
โอ้โหเซอร์ไพรส์ขอบคุณมากตื่นมาก็เจอเค้กเลย
Happy birthday
Day to you
เย้
Happy birthday to you
Day to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ฮุเล่
อวยพรก่อนละกัน
ขอบคุณนะ
อวยพรก่อนละกันก็
กระเป๋าอะไรครับ
อ้าวอ่ะให้ของขวัญอ่ะอ่ะให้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 ของขวัญก่อน
อ่ะ อวยพร
ให้ของขวัญก่อนให้ของขวัญอ่ะอ่ะอ่ะเป่าอะไรหนูเป่าอะไร
สี่สิบแปดครับ พี่อยากถ่ายรูปหนูหนูโอ้ขอบคุณครับ อุ้ยป๊าป๊าเยอะจังเลยขอบคุณครับ
ของ
อุ้ย
ของเอ่อของวิวให้ ให้ชิ้นใหญ่ไปของหนูอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่าป้าไม่กล้าให้ให้เยอะแต่ก็นั่นแหละแต่ทุกวันนี้ก็ดูแลอยู่โอเคไหมยังไงก็ปีนี้ก็ขอให้เป็น
เยอะมากป๊าป๊า
ไม่เป็นไรป้าพอมีอยู่ยังไงปีนี้ก็ขอให้เป็นเอ่อปีที่ดีนะเริ่มต้นเอ่อวันเกิดใหม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรวะครบรอบวันเกิด
วันเกิดใหม่
<laughs> โทษทีโทษทีครบรอบวันเกิดไม่รู้กี่ปีบริบูรณ์ไม่ไม่บอกไม่พูดละกันหนูไม่อยากพูดก็เรื่องของหนู
<laughs> วันเกิดใหม่
แต่ว่า หลักๆก็ขอให้เป็นปีที่ดีตลอดไปเริ่มต้นสิ่งดีๆนะแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ โอเคไหม
ขอบคุณครั
ครับ
บ
ให้เงินมันเกิด ไอซีให้เงินมันเกิดลูกโอเซลความ
ไม่แต่ว่าไว้ก่อนนะ
พี่พี่มารีอวยพรได้ไหม
มันสนใจแบบนี้บ้างนะ What
เอ่อ ขอให้หนู เอ่อ ได้ สมหวังกับทุกสิ่งที่หนูอยากได้แล้วกันนะครับไม่รู้เหมือนกัน พี่ก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากอะ แต่เอาเป็นว่าถ้าหนูอยาก อยากได้อะไรขอให้มันสมหวังแล้วกันนะ
ขอบคุณครับ
ว้ายโดนโดนทวงของขวัญ
ขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะครับ
เสร็จเสร็จเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปครอบครัวนะครับผม
ในไอซีมีเงินห้าล้านใช่ไหมให้ลูก
ฮะ
หนึ่งแสนห้าพอนั้นถ้าเกิดโอซีมีสัก
อ่ะมึงฮะ
ห้าพัน
อะไรไอ้แก่
ก็ให้กิฟต์สัก
เอา
อะไรไงครับจะถ่ายรูปครอบครัวไงครับรูปเกิดไง
ร้อยห้าสิบบาท เท่ากันเลย
ขอให้มีความสุขมากๆนะอยู่ข้างมึงเสมอเลย
เท่ากันเลย
ขอบคุณนะมึง
เดี๋ยวให้ร้อยห้าสิบบาท
อยู่ support เสมอรักมาก
เห็นไหม
มึงก็รู้ใช่เปล่าว่ากูอยู่ข้างมึงเสมอเหมือนกัน
ๆอืม
ขอบคุณนะ
ของใครอ่ะ
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
มึงกดสิ
เอาเร็วเอาเร็ว
ขอขอแรงๆนะครับขอดังๆนะ
เอา อ๋ออ๋อเออว่ะมันต้อง เป่าดังๆนะ
ขอลำคอสั่นเลยนะ
ฮัลโหลแก
มึง
ว่าไง
อ่ะ
อยู่ ดูแลลูก
ร้อยห้าสิบ
ขอบคุณนะเพื่อน
Happy Birthday น้องอยู่
ขอเป่าเป่า เป่าทะลุจอได้ปะ
อืม
โอ้โห
น้องมินเมด
ลืมแบงบัตรปะ
ใครตด ใครตด
ดูพูดดิป้าหนูเป่าเค้ก
ไหนอะ
เอาเป่าเค้กเหรอ
เนี่ยนะ
อันอันนี้
เออ
โอเค
เสร็จเสร็จเอาเอาอันนี้เสร็จกันนะครับอย่าลืมถ่ายรูปครอบครัวนะครับพี่ดม
ครอบครัวอะไร
นี่ครับถ่ายรูปครอบครัว
เนี่ย
ไม่
พ่อแม่ลูก
ป๊าป๊า พูดเชี่ยเลย
สวัสดีพี่
<laughs> เอามาตั้งรูปจอโทรศัพท์ด้วยใช่เปล่า
ถ่ายแม่งเลยนะ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่นับ
เข้าเฟรมหน่อยครับป๊าป๊าเข้าเฟรมหน่อย
เนี่ยไออย่างเงี้ยไม่นับ ไม่
เข้าเฟรมหน่อยครับป๊าป๊า
ไออย่างเงี้ยไม่นับ โอเคไหมอย่างเงี้ยไม่นับ อย่างเงี้ยไม่นับ
ทำอะไรอะ
พวกเหี้ย อะไรนะ
ทำอะไรกัน
Happy Happy Birthday ลูกสาวพอดีวันนี้มันมันเกิดลูกสาวใช่
อ๋อ
อืม
ลินพี่เดียวอ่ะ
ทำไมอ่ะเหงาเหรอ
ไม่รู้ทำอะไร
ไปดิไปด้วยกันปะล่ะ
ทำยาดีกว่าเอาเลย
เอ้า
หาซื้อนี่ดีกว่ากัญชาแห้งเนี่ย
ใครทีละคนคืออะไร
ไม่นับไม่นับไม่นับ
พูดกับพี่มาลิแล้วก็ป๊าป๊าแล้วก็พูดกับมึง
อันนี้อันนี้ไอซีปลอม
ได้
อันนี้ไอซีปลอม
ได้ได้ แล้วไอ้แก่เนี้ยเอาไอ้แก่นี้ด้วยเปล่า
ไม่นับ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  อันนี้ไอซีปลอม
ไม่เอาครับ
ไอ้แก่
ได้
ผม
หลามอะ
ได้
จะถ่ายให้ครอบครัวครับผม
คุณแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเป็นเชี่ยเลยนี่
จะพี่จะตายแป๊บนึงนะ
สถี
เนี่ยมึงมายืนถ่ายดีๆที่แบบมันไปยืนถ่ายตรงพุ่มหญ้าอย่างนั้น แล้วตรงนี้ตรงนี้
อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยอย่างเนี้ยไม่นับ
โอ้
ครับมาครับพี่พี่มะลิยืนข้างๆเลยครับพี่พี่พี่ดมมาฝั่งนี้เลยครับพี่
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
พี่ดมเข้าดิ
พี่
หนูจะถ่ายทีละคน
ลุงลุงดมคนคนนี้เขาจีบมาม้าหนูอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
ครับผมเองครับผม
เอาหนูถ่ายกับอันนี้ก่อนมาลิก่อน
เดี๋ยวหนูถ่ายพี่มารีกับวินเมดก่อน
ได้
ของป้าเดี๋ยวป้าเซลฟี่เอง
แป๊บนึง เจอพี่เองเลยหรือ
ใช่ก็ทำทุกคนอยู่แล้วลูกสาวต้องไม่เว้น
ไม่หนูอยากถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยป๊าป๊าลินถ่ายรูปสวยนะ
ทำไมได้ปะคะส่งมา
ก็ให้ป๊าป๊าถ่ายก่อน
งั้นงั้น เข้าเข้าเลยครับฝั่งฝั่งนี้ว่างอยู่ครับฝั่งซ้ายเนี่ย
ที่นี่พูดซีซัวนะกูแทงแม่งเลยกูเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนพูดก่อน ให้แม่งเรียกหมอเองแหละสัตว์ ระยำนี่
พี่วารีจะมีท่าไหม
ไอ้เหี้ยถ้ามันเกิดมันเกิดอะไรขึ้นนะแล้วแบบถึงแกงนะนั่นแหละก็
น่ารักจัง
ให้รู้ไว้เพราะพวกมึงพูดอย่างเงี้ยแหละไอ้เวน
สองนิ้วซะ
น่ารักจังโอเคแป๊บนึงนะ
มีอะไรคนเดียวเนี่ยคือผมไม่ได้ซีเรียสหรอกเพราะว่าตัวผมเป็นคนเดียว ผมรับความ roleplay ได้อยู่แล้ว
ยิ้มหน่อยวินเมย์ทำไมหน้าบึ้งวันเกิดทั้งที
เออ
หน้าเป็นอย่างนี้แหละเพื่อน
เพราะมัน roleplay ไง แต่ถ้าเกิดอันนั้นมันเป็นสงครามไงมันไม่เหมือนกันไง ไอ้เหี้ย
ทำไมถ่ายตอนหลับตาตลอดเลยอะ
หนูต้องพูด ตรงนู้นคนจะได้หันมา
โอเค
ฮัลโหล
เอามากล้องมากล้องมากล้องแล้วมาแล้วมากล้องแล้วมากล้องแล้ว มากล้องแล้ว
เรียบร้อย
เหมือนหนูอยู่ในตลาดเลยป๊าป๊า
เรียบร้อย
มากล้องแล้ว เสร็จยัง นี่อ่ะป้าเซลฟี่หน่อยหนู
เนี่ยพ่อแม่ลูกมาละ
ไอ้เหี้ยหลามนะไอ้สัตว์ หนูวางโทรศัพท์ก่อนหนู
เอาพี่มะลิไปไหนแล้ววะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป ไปแล้ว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 หันมาหน่อยเมย์หัน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เข้าเฟรมหน่อยครับพี่เข้าเฟรมหน่อยครับพี่มะลิ
มาหน่อย หันมาหน่อยหันมาหน่อย
โอ้ยแมวแมวแมว
หันมาหันมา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 
เอา
โอเคที่พูดอะให้หันไม่ใช่หันหน้ามาไม่ใช่เหรอ
อย่าบอกนะรีเชดตัวเดียวกันอะ ใช่ไหมลีเน็ต เนี่ย
นี่เฉดอะไร
ดูดิ คลาสสีนี้ไหม
อืม
ป๊าป๊าวางโทรศัพท์ให้ลินถ่ายให้หนู
นี่เฉดตัวเอง
<laughs> ปิดหน้าพอดี
ป๊าป๊า
มีอะไรจะคุยด้วยเสร็จเสร็จตอนไหนแล้วบอกเลยนะ
ก็ตอนถ่ายป๊าป๊าไม่รู้มันปิดหน้า
ไม่ไม่ไม่ป๊าป๊ามันเป็นเป็น feel สาวขี้เขิน
คุยกับดีแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ไง
เรื่องมาม้าเหรอ
และดูตาป๊าดิ
ใช่ใช่
อ่ะมาคุยดิ
เหมือนดูกัญชามา
เคิร์ฟเคิร์ฟ
อืมเขิมจัด ขึ้นเร็วขึ้นเร็วพวกเป็นโรคบริขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นรถเร็ว
อะไร <laughs>
ดีได้ยินเสียงก่อน
เอ้าแล้วเมดล่ะ
นนยืนคุยกับ
อ้าวป๊าป๊าไปไหนกัน
ใครไม่รู้
เออไปนั่งคุยเล่นกันหนูไปไหม ไปไหม
ที่ไหนอ่ะ
ไปไหมอ่ะไปไหมอ่ะ
ไปไหนล่ะ
ไปไหมอ่ะ ไปไหม
ป๊าเออเดินเดินหนูเดินหนูขับรถไปก็ได้ครับ
หนูครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวป้าส่งจีให้โอเคไหม
ได้
โอเคโอเคโอเคถ้าหนูถ้าหนู
โอ้โหป๊า
พี่ดมวิชั่นไหนพี่
หนูไม่พูดอย่างงี้นะ ให้ลมไอ้ให้ไอ้หลามไปแล้ว
พี่ไปกับหนูไหมล่ะ
พี่เขียวเหรอ
ใช่เขียวเดี๋ยว
อะไรนะ
ใช่ครับ
เขียวตามมาลูก
เดี๋ยวพี่ตามไป
เขียววันนี้มันเกิดน้องนะ
ใช
ไปเลยแถว่ อายุกี่ขวบ
เออพูดได้เหรอ
ยี่สิบห้า
<laughs> ป๊าป๊าอุตส่าห์เว้นไว้ไม่พูดนะหนู
ป๊าหนูสาแต่งตัวให้ป๊าป๊าพาไปส่งโรงเรียน
โรงเรียนไหนอะหนู
พี่ต่อยหน่อยดิ
เดี๋ยวไปนัดเจอกันโอเคไหมเดี๋ยวป้าส่งจีให้
โอซี
อืม
ต่อยหน่อย
ไปดูวาโลมามันมันเลยเหรอ
แก่อีกปีแล้วนะ
อ๋อ
ว่านะ
แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ
ผมก็ไม่ได้เล่นวาโลเลย
เด็กขึ้นอีกปีแล้วนะ
แต่ว่าแอบไปเล่นมาบ้างนะแต่ว่าแบบ
แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ
เด็กขึ้นอีกปีแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ได้แบบนั่งเล่นคนเดียว กลัวกลัวกลัว
แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะ
วันก่อนไปเล่นมาแล้วแบบ
เขาบอกว่าเด็กกับเด็กกะ
อุ๊ยอยากเก่งว่ะโอ้โหนั่งเล่นอีกตาของตา
ฮาละออนอยู่
หาอ้วแกแกปะ
เลิกเล่นเลย กลัวติด
เขาบอกว่าฮาละออนอยู่ฮายังอู้บะซาดเลยคิงหันก่อนแหละอู้อู้ก็อู้บะซาดอ่ะ
เลิกเล่นเลยกลัวติด รู้ตัวเองเลยว่าใกล้จะติดแล้ว
โอ้สั้นเลย แกคิงสั้นนะ
เออฮะอู้บะซาดบ่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยววันๆไม่อยาก stream แล้วกูจะเข้าวาโลอย่างเดียว
อ้วสั้นนะ
แม่
เออว่ะต้องเอาข้าวเผื่อไปทุกคนด้วย เนี่ยเดี๋ยวไปทะเลตรงเนี้ยไม่ไกลหรอกแวะแลนฟ้า โอเคงั้นดมมีโลกมีโลกของดมอยู่แล้ว เป็นบ้างเอา เฮ้ยถ้าถ้าเมามันจะ cancel นี่หว่า แต่ถ้าเมามันจะ cancel นี่ มันจะไม่เป็นโรคนี้นะ
ป๊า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 มีที่เคลียร์หัวเปล่า
นี่นี่หนู
โอเค
อ่า
เมอร์ลิน
ว่าแต่
เจอเขา
นี่หนู เอาฉลองฉลองบทบทแก้วบทแก้วเนาะวินเวดบทแก้วเนาะฟ้ายกแล้วเนาะโอเคไหม
เจอครอบครัวใหญ่อีกอะ
มินคุยกับป๊าหน่อยดิ
ลิน ลิน
ว่า
เขาบอกว่าเพราะการไม่รักใครอะมันปลอดภัยที่สุด
ใช่
พูดเชี่ยอะไรของมันวะ
พี่ happy birthday หนูยังเนี่ย
ไม่เสียใจ Happy birthday ยัง
Happy birthday ครับมีความสุขมากๆครับผม เจริญเจริญนะ
ครับผม
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เจริญเจริญเด้อ
อืม
เจริญ
อืมเจริญเจริญเด้อ บักฮามึงเอ้ย
ถูก
อืม
แก่ขึ้นอีกปีแล้วนะไอ้เทา
ด่าใครวะ
ใครไม่แก่ก็อย่ารัก ไปดีกว่าเบื่อครอบครัวสุขสันต์ว่ะ พ่อแม่ลูกอยู่กันครบ
ไอ้ที่นี่ติดล้อนะ
ครอบครัวอะไรอะปะ
เลย
เฮ้ยพูดเคี้ยอะไรวะไอ้สักกูฆ่าแม่งเลย
เหี้ย ฉาว่ะ อยู่กันอย่างมีความสุข อย่าทำกันเลยพี่ชายผม
เฮ้ยทำไมมันลุกช้าจังอะ อืมอืม
ดื่มแอลกอฮอล์มาครับผม
อืมปากดีนะขออืมอืมปากดีนะขอสดอืมอืมอืมสด
เจ
ปากดีเลยสดอืม
เจ เจนี่เจ็บพี่เจ็บ
ถ่ายเลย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  ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิอืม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 อื
อะไรอะพี่เอ้า ไม้ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยโอ้
ม
หมดรุนแรงซะแล้ว